ดูมือดูมือมือไม่ได้แกว่งนะ อูอูอาอีโออาอีอาอีโออีอาอีอาเห็นไหม อูอูอาอีโออาอีอาอีโออามาจนมาตาจนมาตะเนจนนาจนเนจนนาอาจเนนานาอาจเนนานาหลวงปู่สวงขอให้ลูกหลาน เอาบารมีให้เขาแรงๆหลวงปู่อูอามานาอุจนาปรมันตาอูจนะอาจิตังตนะนานาตนะนานาตนะนานา
อันนี้เอาไปไหว้
ตังปรติตัง ตัง เจิมนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะพระอรหันตาเจ้าขมามิหังข้าพเจ้าทั้งหลายขอ เคารพนบน้อมกราบสักการะที่เบื้องบาทของหลวงปู่สวงผู้เป็นดั่งครูบาอาจารย์ใหญ่ของข้าพเจ้าทั้งหลายลูกหลานได้มากราบสักการะขอพรขอหลวงปู่ประทานพรทุกสิ่งทุกอย่างให้สมปรารถนาที่ข้าพเจ้าอยากจะได้บำเพ็ญภาวนาทั้งทางโลกและสำเร็จในทางธรรมทำได้
วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ผมมาที่บ้านเกิดของหลวงปู่สวงนะครับ หลวงปู่สวงท่านเป็นพระเถระเป็นผู้ปฏิบัติธรรมโดยที่ไม่ได้ยึดรูปแบบใดๆ จริงๆท่านปฏิบัติธรรมอย่างเข้มข้น ตามประวัติบอกว่าท่านบำเพ็ญภาวนา อยู่ระหว่างฝั่ง ทางกัมพูชาและก็ทางฝั่งเมืองไทย ท่านเสียชีวิตอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษอำเภอบัวเชษนะครับท่านวันนี้ได้มากราบท่านหลวงปู่สวงนี่เขาบอกว่าท่านอุ้มไก่ชนนะไปชนอยู่ฝั่งไทย แต่ท่านสามารถที่จะชนะไก่ทางฝั่งไทยทุกตัวทุกตน วันนี้ขออนุญาตหลวงปู่เด้อลูกหลานมากราบเด้อ